สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพูดถึงลิป liquid lipstick ตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นของ The Balm นั่นเอง อันนี้ก็คือแบบเป็นลิปที่ออกมานานมากแล้วเนาะ แต่ว่าก็ยังไม่เคยเอามาพูดถึงสักทีนะคะ วันนี้ก็เลยหยิบตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นรุ่น Meet Matte นะคะ Long Lasting Liquid Lipstick นะคะ สีที่ใช้อันนี้จะเป็นสี Sincere ของ The Balm ก็ตัวนี้ค่ะก็ใช้มาโอ้โหนานละ แล้วก็ซื้อหลายแท่งอยู่นะคะ ก็อันนี้มันจะเป็น liquid lipstick ที่แบบเนื้อก็จะเป็นมูสมูสหน่อยตอนทาลงไป แต่พอแห้งแล้วก็จะเป็น matte ค่ะ ตัวนี้เนี่ยสีก็จะเป็นสีออกชมพูอมน้ำตาลนิดๆนะคะ พอทาลงบนปากแล้วเนี่ยก็ได้สีที่ดูสุภาพเรียบร้อยนะคะ ก็ทาสีนี้มีแต่คนชมว่าเอ้ยแบบใช้ลิปของอะไรลิปสีอะไรเนาะก็อันนี้มันก็อยู่ติดทนนานพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น liquid lipstick เนาะแต่ก็ถามว่ามันแห้งมากไหมสำหรับตัวเองที่เป็นคนปากค่อนข้างแห้งมาก ก็ถือว่าแห้งแต่ว่านิดเดียว ก็ถือว่าโอเคยังอยู่ในรู้สึกว่ายังรับได้อยู่ในความแห้งของมันนะคะ ก็คือมันก็แห้งนิดหน่อยแหละ แต่ว่าโอเคก็ยังรับได้อยู่เนาะก็ระหว่างวันถ้าเกิดใช้ไปกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลิปก็มีหลุดไปบ้าง แต่ว่าสีโดยรวมก็ยังอยู่ หลุดไปก็ไม่ได้หลุดแบบน่าเกลียดเนาะมันก็ยังดูแบบรวมๆโอเคอยู่นะคะ ตัวเนี้ยก็มันจะมีกลิ่นหอมๆด้วย ก็จะเป็นกลิ่นแบบแนววานิลา มิ้นท์อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็กลิ่นก็หอมสดชื่นดี รุ่นนี้จริงๆมันมีหลายสีเลย แต่ว่าสีที่ตัวเองรู้สึกว่าเหมาะมากที่สุดสำหรับแบบเวลาทาลงไปกับสีผิวตัวเองก็จะเป็นอันนี้เลย จะเป็นชมพูอมน้ำตาลนิดๆนะคะ ราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 700 กว่าบาทเนาะ แต่ว่าก็ใช้ได้นานมากเลย เพราะว่ามันแท่งค่อนข้างใหญ่ ถ้าเกิดเป็นไซส์ของมันเนี่ย เขาจะบอกว่า 7.4 ml นะคะ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อดูได้ก็ดูใน Facebook ของ The Balm Thailand ก็ได้ หรือว่าใน Instagram ของเขาก็ยังมีบอกแหล่งที่ซื้อได้ทั้งใน LINE ของบริษัทของที่ The Balm อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าตามช็อป Sephora อะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะยังมีอยู่เนาะ อาจจะไม่ได้แบบหาได้ง่าย แต่ก็โอเคหาไม่ได้ยากมากเนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหามาใช้ดูนะคะ